รถเข้าใหม่ไมล์น้อย สองหมื่น กับคันนี้ MITSUBISHI TRITON ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดห้า จี แอล นะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้า ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับเก่งกาจนะครับ ที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ร้านของเรานะตั้งอยู่ที่ถนนเลียบวารีนะครับ อยู่ ซอย สามสิบ กับ สามสิบสอง อยู่ระหว่างตรงกลางเลยนะครับ ตรงข้ามกับร้านขนมจีนณภูเก็ต สาขาหนองจอกนะครับ ร้านของเรานะครับ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง หกโมงเย็นนะครับ ใครนะครับที่ไม่รู้จะมายังไง มาไม่สะดวกติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่าง หรือจะเป็นที่ LINE Official ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับ ก่อนจะไปรับชมรถกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคันถัดไปหรือว่าคลิปถัดไปที่น้องเก่งจะมาแนะนำเนาะวันนี้นะครับมาพร้อมกับรถปีใหม่ใบหน้าดุดุคันนี้เลยอ่ะเริ่มต้นที่กระจังหน้านะครับคันนี้กระจังหน้าเป็นสีอะไรสีดำด้านนะนี่ช่องรับลมสีดำด้านอีกเช่นเดียวกัน ในส่วนของด้านล่างนะครับ ชุดแต่งก็จะมีเป็นกันชนสีดำตัดสีเทามาให้นะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าระบบโปรเจคเตอร์หลอดคู่กับฮาโลเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ไฟหรี่หรือว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับ มีมาให้เบ้าไฟตัดหมอกมีให้นะครับ สามารถไปติดตั้งเองได้นะครับคันนี้อ่าเดี๋ยวพามาดูในส่วนของสี สีคันนี้ก็จะเป็นสี standard จากโรงงานเลยนะ เป็นสีเทา เทาสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องกัน ว่าสภาพเป็นยังไงนะ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Common Rail นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า เป็นตัว จี แอล เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ มาพร้อมกับนี่เลยเบรก เอ บี เอส กรองอากาศนะครับ หม้อน้ำ น้ำหล่อเย็นอยู่ครบหมดเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของนี่ฝาครอบเครื่องนะ ลูกค้าดูไม่มีรอยคราบน้ำมันเยิ้มแต่อย่างใดเลยนะครับ นี่จุดแต้มมาจากโรงงานยังอยู่นะครับ แบตเตอรี่ลูกใหม่ๆนะสวยๆเดี๋ยวให้ดูในส่วนของคานหน้า คานหน้าเดิมดูยังไง สังเกตง่ายๆเลยครับคุณลูกค้า นี่ ตัว R ก็คือฝั่งขวา ฝั่งซ้ายก็ต้องมีตัว L ใช่ไหมนี่ อาร์ แอล นะครับ แล้วเราก็ดูในส่วนของรูนะครับ นี่คานหน้าน็อต หรือว่าจะดูในส่วนของเม็ดอาร์ค เราก็ดูได้เลยนะครับว่าคันไหนเดิมไม่เดิม แต่ว่าคันนี้บอกเลยว่าเดิมแน่ๆนะครับ คันนี้ฝากระโปรงนะครับ ไม่มีแบบว่าร่องรอยโดนทุบแต่อย่างใดเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆนะครับ ยางขอบยางไม่เสื่อม นี่ สวยงามมาก รถของเรานะครับ warranty เลย ไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำกรอไม่แน่นอนนะครับคุณลูกค้า อ่าคันนี้ได้ล้ออะไร คันนี้นะครับบอกเลยว่าได้เป็นล้อกระทะนะครับ พร้อมกับยางดันลอปนะครับ คันนี้ได้เป็นยาง สวยๆแบบนี้เลยนะ นี่ดอกยางแบบโคตรเข้มเลยนะครับ ยางสภาพดีๆนะครับ นี่ บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับ คันนี้ได้มาพร้อมกับล้อกระทะนะครับ เป็นล้อกระทะขอบเท่าไหร่ คันนี้นะ ได้มาพร้อมกับล้อกระทะ ขอบสิบห้านะครับคุณลูกค้า สวยๆเลยยางดันหลอบก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเกาะถนนขนาดไหนนะครับกระจกมองข้างสีเทาสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับมาพร้อมกับนี่เลยคิ้วกันศาสตร์ของตัวไททัน กันศาสตร์ดียังไงนี่เดี๋ยวจะลองให้ดู นี่อย่างกรณีที่บอกว่า อะไรนะ จอดรถตากแดด นี่เรากันศาสตร์มาติดใช่ไหมอันนี้คือเปิดกระจกแล้วนะ ก็คือว่าเราบายอุณหภูมิที่อยู่แบบว่าในรถนะครับคือแบบฝนตกฝุ่น ก็สามารถเข้าไปได้แต่เข้าไปได้น้อยมากดีกว่าไม่ใส่นะครับคุณลูกค้าเราแถมให้ไปเลยนะพร้อมกับตู้ทึบตัดใหม่ตรงรุ่นขนาดสองเมตรสิบนี่ให้ดูสองด้านในครับคุณลูกค้า นี่ด้านในบอกเลยว่าสวยงามมากๆงามอีหลี นี่ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับ airbag สองลูกมีตรงไหนบ้างมีตรงพวงมาลัยกับฝั่งตรงนู้นนะครับช่องเก็บของมีมาให้ครบนะครับนี่ นี่สังเกตมารู้ว่าลูกค้าเห็นไหม แอร์เย็นจนไอขึ้น นี่เห็นไอไหมครับ อ่าในส่วนของวิทยุใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ บอกเลยนะครับวิทยุใช้งานได้ปกติ นี่อันนี้คือยังไม่ได้จูนขึ้นนะครับแต่ลำโพงใช้งานได้ปกตินะ นี่แอร์จะเป็นแอร์สี่ช่องนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะพวงมาลัยสวยๆแบบนี้ไปเลยนะไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉิน ติดครบหมดนะครับนี่ที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้ปกติ อ่าและเกียร์คันนี้ได้เป็นเกียร์อะไรคันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดาห้าสปีดเด้อนี่เบรกมือใช้งานได้ปกติเบาะหนังสีเทานี่นี่น่าจะได้เห็นแล้วล่ะว่าไอมันขึ้น มันเย็นมากๆคุณลูกค้านี่ เพจมินสองเลยครับ ไมล์น้อย สองหมื่นห้าพัน โล สวยงามมากๆตัวนี้ก็จะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันกับเปิดฝากระโปรงหน้ารถนะครับในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นออปชั่นเสริมสำหรับลูกค้าที่แบบอยากไปติดไฟตัดหมอกอยากไปทำแบบ push start ก็จัดการได้เลยนะครับนี่สวยกระจกนะครับใช้งานได้ปกติเด้อเดี๋ยวให้ดูในส่วนของกระดูกงูเม็ดอาร์คขออนุญาตแกะนะครับ ให้ดูความเดิมนะไม่ได้แกะเล่นๆนะครับนี่บอกเลยนะนี่ สวยเรียงสวยอยู่ครบเม็ดอาร์ค สีเทาสีสวยแบบนี้ไปเลยไม่แบบสีไม่ผิดเพี้ยนเห็นไหมคุณลูกค้า ถ้าเราดูนะเราต้องดูสีด้วยว่าสีอ่ะมันผิดเพี้ยนจากในตัวรถหรือเปล่านะคันนี้สีไม่ผิดเพี้ยนครับ วารันตีโครงสร้างอีกแล้วนะ ตรวจพบเจอว่าพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แต่ต่อมาก็ เอามาจอดคืนหน้าร้านได้เลยพร้อมกับเงินกลับบ้านในหนึ่งแสนบาทนะครับเป็นค่าปลอบขวัญนะ ตู้ทึบตัดใหม่ตรงรุ่นขนาดสองเมตรสิบบุไม้อัดหนาสี่มิลสี่ด้านพร้อมยิงซิลิโคนยาแนวให้เรียบร้อยในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของคานที่แบบว่าสามารถยึดของนะอ่าหรือว่าคุณลูกค้าที่แบบว่าเฮ้ยข้างในมันเต็มแล้วอยากได้ข้างนอกแต่ว่ากลัวตำรวจจับแต่ว่าไปได้แป๊บเดียวไปได้ไม่ไกลแต่ว่าอยากเอาของมาข้างบนนี่เลยคุณลูกค้าเอาเชือกนะมัดนี่ถ้าของข้างบนแล้วก็มัดจากฝั่งนู้นอีกหนึ่งทีได้นะได้ปะได้อ่า แต่ว่าต้องระวังตำรวจเรียกด้วยนะครับคุณลูกค้า นี่ล้อกระทะขอบ สิบห้า เอาไปเลยแบบนี้นะ มาดูในส่วนของไฟท้ายไททันปี สองพันยี่สิบสอง กันหน่อยว่ามันจะโฉบเฉี่ยวและดุดันขนาดไหน ไฟท้ายตัวนี้ได้เป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับคุณลูกค้า ยังเป็นแบบว่ากึ่งอยู่ แอล อี ดี กับฮาโลเจนนะครับสวยๆเลย ไม่มีรอยแตกนะไม่เข้าไฟติดครบทุกดวง ไฟด้านบนใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเปิดตู้ให้ดูแวบๆนะ โห ตู้ใหม่มากครับคุณลูกค้า นี่สวยๆเลยนะครับ นี่บุไม้อัดจริงๆนะ หากใครสนใจนะติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวน้องเก่งจะขึ้นไว้ให้ได้ด้าน ด้านด้านไหนด้านขวา ส่วนช่องทางการติดต่อของทางร้านเรานะครับ ก็จะเป็น แอท ที ดี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ทางด้านซ้ายมือของคุณลูกค้านะครับ นี่จำพี่เก่งแจ้งไปเลยนะว่าสามารถมัดได้จากฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ นี่ แม็กล้อกระทะขอบ สิบห้า นะครับ นี่สวยๆเลย นี่ ด้านนี้ สวย สวยจริงๆ คุณลูกค้าบอกเลยนะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะ อ่า และคันนี้ราคาเท่าไหร่ คันนี้นะครับบอกเลยนะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง เครื่องยนต์ สองจุดห้า จี แอล ไมล์น้อย สองหมื่น ตู้ทึบตัดใหม่คันนี้ ราคาที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนอยู่ที่เดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง หากใครสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่าง หรือว่าจะทักมาที่ ไลน์ Official ของทางร้านเรานะครับ ที่ แอท ที ดี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ สำหรับวันนี้น้องเก่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ